โอเคนะครับ เราก็จะมาเล่น 24 ชั่วโมงนะ Blox Fruits เราก็จะมาฟาร์มแหละ เอาง่ายคือผมก็จะไปฟาร์มแหละครับ มาเริ่มกันเลย ถ้าพร้อมเลย เราได้หันเข้าเกมต่อใน map Blox Fruits อัปเดต 17 แล้วผมเลยนั่งมาเกิดที่เกาะสกายเปีย ใช่ โอเค กว่าจะมาถึงกู ใช่ คือผมก็จะมาตบบอสแหละ พยายามบอสแหละครับทุกคน คือผมไม่ได้รับ quest มาแล้วก็เลยมาฟาร์มต่อ แต่บอสมันไม่เกิดเลยสิ โคตรเบื่อเลย บอสมันไม่เกิด เอาง่ายคือบอสมันยังไม่เกิด ผมไม่ได้รับ quest มันมา กว่าจะรับ quest มันได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วผมไม่ได้เอากำหมัดไปต่อสู้กับมัน แต่ผมโคตรกากเลย ใช่ แม่งโคตรกากเลย ผมไม่ได้เอากำหมัดไปต่อยไปแล้วคนทีละคนทีละคนทีละคน แล้วผมไม่ตบบอสที่ทำไป แล้วผมไม่ได้มาเจอบอสอยู่ข้างบนแล้วผมไม่ได้ชวนให้มันมาเป็นพรรคพวกของผมแต่มันก็ไม่สู้ ผมเลยต้องใช้กำลังต่อสู้กับมันหน่อย ใช่ เอาง่ายคือผมก็จะมาฆ่าเขาแหละ แต่ดูเล็บไอ้นี่สิแม่งโคตรกากเลย ไม่รู้ว่าอะไรบอสมันมาเกิดตอนนี้ ไอ้ที่ตอนที่มันไม่เกิดอะที่ตอนไม่เกิดจริงๆเลยบอสเนี่ย ง่ายคือผมฟาร์มต่อแหละผมไม่ติด quest แล้วนี่แล้ว ถ้าผมไม่ได้ไปทางที่แล้วก็ไปฟาร์มต่อ ผมฟาร์มแล้วก็ชวนมันมา ใช่ง่ายคือการล่อเชือกเลย แล้วบอสไม่พยายามฆ่าทีละตัวทีละคน อีหนูนี่มันดิ้นไม่หยุดนะสิ ไม่สามารถฆ่ามันได้ และนี่คือการจบ EP 4 ที่ใน Blox Fruits EP แรก EP นี้ผมขอประมาณ 100 like พอก็งั้นของั้น EP 2ผมบอกเลยว่ามาเลยแน่นอน ผมไปก่อนนะ ไป ผมไปก่อนนะ ไป